คู่เอกในวันนั้นวันที่หกมิถุนายน ยอดพนมรุ้งจิตรเมืองนนท์ครับ เจอกับสะเก็ดดาวเพชรพญาไท
ร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะ
ในพิกัด พิกัดใหญ่มวยใหญ่เลยครับ แต่เป็นใหญ่แบบไม่น่าเบื่อครับเพราะว่ารูปร่างนี่ครับ สูงยาวทั้งคู่ครับ ว่ากันว่ายอดพนมรุ้งเนี่ยนะครับที่จะก้าวมาแทนสะเก็ดดาวครับในรุ่นนี้ ในสายของสายเกียรติเพชร สะเก็ดดาวนี่ก็เป็นมวยคู่บุญเลยครับป๋าชุน ส่วนเจ้าป๊อกหรือว่ายอดพนมรุ้งนี่ก็มีช่วงหนึ่งดังขึ้นมาครับ ในสีเสื้อของ เอส ดี พี Car Network ครับตอนนั้นซ้อมอยู่ที่ส.โชคกิจชัย แต่หลังจากนั้นก็หายไปนานครับ มีปัญหาเรื่องวินัยเล็กน้อยครับแล้วก็ไปพักร่างกายไปต่อยภูธร กลับมาซ้อมอยู่จิตรเมืองนนท์ ในช่วงที่ค่ายส.โชคกิจชัยนี่ก็ ยุบตัวไปนะครับคุณหมอนี่ก็ แจกจ่ายมวยไปอยู่ค่ายอื่นๆครับ ยอดพนมรุ้งนี่ก็มาอยู่ในการดูแลของ คุณเป็กโกตะปูนนะครับคุณสมจิตแว่นแก้วนาอ้วนเมืองนนท์ครับ ที่จิตรเมืองนนท์มาพร้อมกับเจ้าเก่งกาจกับเก่งกล้าปอเป็กโก้กับสามคน ที่มาจากส.โชคกิจชัยครับนี่ครับคุณเป็กโก้ตะปูนขึ้นถอดมงคลให้กับ ยอดพนมรุ้งครับ ถือว่าเป็นมวยเอกอีกหนึ่งคนของค่ายจิตรเมืองนนท์ครับ
มาดูยกที่สามเลยครับ ยอดพนมรุ้งแดงสะเก็ดดาวน้ำเงิน ถ้าพูดถึงในเรื่องการผ่านมวยชื่อชั้นครับสะเก็ดดาวนี่มาก่อน ดังมาก่อนครับดังมานานแล้วด้วยครับ
ยืนระยะมาได้นานครับสำหรับสะเก็ดดาวเนี่ย เจอมาหมดแล้วครับพิกัดใหญ่ๆ
เบอร์ต้นๆนี่ใครจะขึ้นไปเป็นมวยแถวหน้าต้องเจอสะเก็ดดาวครับ
เป็นมวยเข่าจากสารคามครับประเภทเดินหน้าชนตีไม่หยุด ส่วนยอดพนมรุ้งนี่ก็เข่าเหมือนกันครับแต่แกยาวครับ ขาแกยาว
วันนี้เดินขู่รุ่นพี่เลยครับยอดพนมรุ้ง เอาตีขวา ก็เข่าในเหนียวเข่าในแรงด้วยกันครับคู่นี้
ก็คู่นี้ก็เป็นการล้างตาเหมือนกันครับเพราะว่าไฟต์ก่อนหน้าเนี่ยยอดพนมรุ้งชนะมาครับ แต่วันนั้นสะเก็ดดาวนี่ต่อน้ำหนักให้ด้วยครับ วันนี้พิกัดเท่าครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่
และรายการศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลครับวันที่ห้ากันยาที่จะถึงนี้นะครับที่ลุมพินีรามอินทราสะเก็ดดาวก็ร่วมชกด้วยครับเจอกับปกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิม นี่เป็นคู่รองนะครับสะเก็ดดาว
ครับ สะเก็ดดาวกับปกรณ์นี่ก็เคยเจอกันมาแล้วครับ สนุกอีกคู่หนึ่ง เตะซ้ายอัดครับสะเก็ดดาว
พยักหน้าครับเดินเข้ามายอดพนมรุ้ง
ดูจังหวะโยกโยกครับหาอยู่ครับหาช่องหาเหลี่ยมอยู่แต่สะเก็ดดาวแกเหนียวอยู่แล้วครับ ความเร็วอาจจะถดถอยลงไปแต่ความเก๋าความหนักหน่วงยังมีเหมือนเดิมครับ พยายามเด้งตีครับสะเก็ดดาว ยอดพนมรุ้งนี่ก็จับได้ตีได้แล้วมีเสียงเชียร์เหมือนกันครับ
เอาโอ้โหโยนเข่าเข้ามาครับเอาโดนเข่าไปเยอะเหมือนกันครับสะเก็ดดาวโดนแข้ง
โอ้โหเตะสูงมีหมัดครับสะเก็ดดาว
ยกนี้นี่แลกกันเลยครับต่างคนต่างโดน
เตะ พาดคอเลยสวนแรกโอ้โหยอดพนมรุ้งมีแข้งครับสะเก็ดดาวมีหมัด
เอาใครจะอยู่ใครจะไปครับมีหมัดมีศอกครับสะเก็ดดาว
หล่นไม่หล่นครับหล่นไม่หล่น
โอ้โห
แตกหมัดกันแล้วครับตี หล่นไม่หล่นครับหล่นไม่หล่น
เปิดหน้าเปิดตาหาเข้าเข้าหากันเลยครับ
สะเก็ดดาวนี่เคยต่อยมวยสากลนะครับสมัครเล่นครับ ใช้หมัดได้อยู่แล้วครับ
เอาศอกไม่ถึง
จับได้แทงเข่าในสะเก็ดดาวเดินหน้า
โอ้โห เอาเสียบซ้ายครับสะเก็ดดาวขวางหน้าไว้ ศอกซ้ายยังไม่เต็มครับบางไปหน่อย
ขุนเข่าดาวตกครับสะเก็ดดาว ยอดพนมรุ้งนี่หน้าช้ำเหมือนกันครับโดนไปเยอะ แต่วงในนี่ก็ตีคืนครับพยายามเดินหน้าดันสะเก็ดดาวก็จ้วงอย่างเดียวครับตอนนี้
ยกนี้ต่างฝ่ายต่างเจ็บตัวครับ
ยอดพนมรุ้งนี่
โดนอาวุธเยอะนะ
ยัดเข่ามาอีกแล้วครับ สองสามมาเป็นชุดครับยอดพนมรุ้ง กรรมการอุดมดีกระจ่างต้องรีบห้ามเลย
เจ็บตัวครับคู่นี้ ไม่ได้มีแต่เข่าครับมีทั้งศอกทั้งหมัดก้านคอมีให้เห็นครับ
มาถึงยกที่สี่แล้วครับ สะใจตอนนี้กำลังมั่นใจครับเจ้ายอดพนมรุ้งหรือว่าเจ้าป๊อก เดินหน้าครับจับสะเก็ดดาวล็อกโดนยอดพนมรุ้งดันแล้วกระแทกเลยครับ อัดเข่ามา หัวขวาไหมครับสะเก็ดดาวมีหมัด เสียบลำตัว พยายามเตะแข้งครับยอดพนมรุ้งครับ สะเก็ดดาวเดินเตะซ้ายยอดพนมรุ้งเตะขวาคืนเอาแลกหมัดกัน ต่อเนื่องจากยกที่แล้วกำลังมันครับ ยอดพนมรุ้งเตะขวาสะเก็ดดาวหัวซ้ายเตะขวาคืนอีกยอดพนมรุ้ง สะเก็ดดาวเสียบแล้วครับจับแล้วตี ยอดพนมรุ้งก็สวน เอาแตกเลยครับยอดพนมรุ้งครับโดนศอกเข้าไป เลือดอาบเลยครับ สะเก็ดดาวพยายามฟัดเข่า
ตอนนี้เหมือนปลาฉลามเลยครับสะเก็ดดาวเห็นเลือดแล้วมาครับ
โอ้โหตาซ้ายครับ
เอาเสียไป อย่ายุบอย่าถอดนะครับยอดพนมรุ้ง สะเก็ดดาวนี่เป็นพวกแรดเรียกพี่ครับมีศอกด้วยครับมีหมัด เอาเลยครับแข้งขวาสกัดอยู่ไม่อยู่ครับสกัด สะเก็ดดาวนี่โอ้โหไม่ยี่หละเลยครับโดนแล้วไม่สะเทือนครับ
ทรหดจริงๆครับเร็วแรงนี่ยังแสดงให้เห็นว่ายังฟิตอยู่
เอา
ยอดพนมรุ้งพยายามศอกสวนแต่ยังไม่โดนครับจับได้ล็อกแล้วตีครับสะเก็ดดาว
เอาแข้งขวาสกัด ตอนนี้สะเก็ดดาวมาแล้วครับล็อก ตีได้ไม่ได้ครับเอาเสียบกันไป ใครหมด ใครหยุดเนี่ยโอ้โหมีโอกาสแพ้เลยครับ เอาแลกหมัดด้วยครับกดลงมารัดเอวครับสะเก็ดดาว แหมยังตีไม่ได้ครับ พยายามจะโต้มาครับ ล็อก ไล่แขนอยู่ ยังไงครับขวางหน้าไว้แหมตีไม่ได้เอาแข้งซ้าย
แล้วตอนนี้ยอดพนมรุ้งเป็นฝ่ายเดินและเดินแทนแล้วครับโดนไปเยอะต้องรีบหน่อย สะเก็ดดาวแกคุมเลยครับ มีศอกสั้นจับได้ยอดพนมรุ้งเด้งตีก่อนสะเก็ดดาวก็สวน เข่าวงในนี่ชอบอยู่แล้วครับสะเก็ดดาว ยอดพนมรุ้งต้องเดินเลยครับแน่โดนหมัดไปอีกเดินเข้ามา ยัดเข่ามา หัวซ้ายครับสะเก็ดดาวทีบมายอดพนมรุ้งเตะหลุดไป มีหมัดแต่ไม่แม่นครับหมัด เข่าในสูสีครับแต่ว่าหมัดสะเก็ดดาวเนี่ยแม่นกว่าครับ แกนี่มีประสบการณ์ในการใช้หมัดมากกว่า ยอดพนมรุ้งเดินเข้ามาครับแม่ต้องระวังหมัดเป็นอย่างดีโดนออกมีศอกจามเข้ามาเหมือนกัน ศอกฟันมาครับ สะเก็ดดาวนี่ พยายามขวาง
จะเล่นของมีคมแล้วตอนนี้ยอดพนมรุ้งเพราะว่าตกเป็นรองครับ
ศอกอย่างเดียวเอาหมัดมาเลยครับยอดพนมรุ้งเตะสูง ศอกมาอีก ถึงไม่ถึงครับศอกซ้าย
โดนเหมือนกันนะครับสะเก็ดดาวแต่สีหน้าสีตาเนี่ยโอ้โหเฉยเหลือเกินไม่แสดงถึงความเจ็บปวดครับ
เอาแล้วครับแบบนี้ยกที่ห้าสนุกแน่ครับก่อนช่วงเวลาว่างๆนี้ มาพูดถึงวันที่ศุกร์ที่ห้านี้กันหน่อยนะครับก็ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลครับ คู่แรกเนี่ยวันพิชิตมีนโยธินนะครับชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้ากับอองรีสอเดชพันธ์นะครับของเวทีมวยลุมพินีนะครับแล้วก็ยังมีพิชิตชัย พีเคแสนชัยเจอกับจอมโหดสากามิครับ เด่นพนมโรงเรียนกีฬาโคราชครับเจอกับสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทครับมาดู ยอดพนมรุ้งกับสะเก็ดดาวกันต่อก่อน ยกห้าครับ ยอดพนมรุ้งเดินต่อยหมัดสะเก็ดดาว ตั้งหน้าตั้งตาเข้ามาขวาก่อนเลยครับ จับได้ครับดันออกมาครับยอดพนมรุ้ง ต้องไล่ต่อยเลยครับ
เอาแข้งกับหมัดครับบวกกัน
สถานการณ์มันบีบครับยอดพนมรุ้ง
ยกที่แล้วนี่ไปรับเยอะไปหน่อยนะ
แล้วมีเลือดออกด้วยครับมีแผลให้เห็น
ไปรับแล้วแล้วก็ทำให้สะเก็ดดาวเนี่ยชกได้ใจเลยครับ
มาพูดโปรแกรมกันต่อแล้วกันนะครับคู่ที่สี่เนี่ยวันฉลองนะครับจะป้องกันรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของลุมพินีนะครับกับชัยสิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์นะครับวันฉลองจะเจอกับชัยสิริคู่ที่ห้าเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ของเวทีมวยลุมพินีครับแสนสถานสอสุรเดชนะครับเจอกับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าครับ แล้วก็ยังมีพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับป้องกันหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์อ่ะหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ลุมพินีนะครับ กับประจันฉายปอเพชรน้ำทองนะครับ ปกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับป้องกันไลท์เวทลุมพินีกับสะเก็ดดาวเพชรพญาไทครับ แล้วก็คู่เอกนะครับเป็นซูเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตครับป้องกันหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เวทีลุมพินีกับทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ครับ
ครับก็ไปติดตามกันได้ครับวันศุกร์ที่ห้ากันยายนนี้ครับที่ลุมพินีรามอินทรา
หลังคู่เอกก็ไม่ธรรมดานะครับยังมีฉลามทองยอดอัศวินทรานสปอร์ตนะครับเจอกับรถเหล็ก เจ้าทะเลทองนะครับนี่อยู่หลังคู่เอกนะครับเนี่ยฉลามทองกับรถเหล็กแล้วก็ยังมีมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลครับเจอกับเพชรสาธิตสาธิตซีดี
ก็เป็นคู่เอกได้ทุกคู่แหละ
ชั้นที่สามนี่เก็บสี่ร้อยบาทชั้นที่สอง แปดร้อยนะครับชั้นที่หนึ่ง สามพัน บาทนะครับวันที่ห้ากันยายนถ้าคู่มวยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะถึงวันทำการแข่งขัน มาดูบนเวทีกันต่อ
ก็ติด รายการใหญ่นะ
ห้ากันยานะครับห้ามพลาดเลย
ครับลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลปีหนึ่งมีสี่ครั้งนะต้องไปดูหน่อย
ครับผม
แล้วก็เป็นรายการของสนามด้วยครับ มีการสนับสนุนจากโปรโมเตอร์ทั่วประเทศเลยนะครับ
โปรโมเตอร์หลายต่อหลายคนของลุมพินีและราชดำเนินครับฝากมวยส่งมวยเข้ามาประกวด
ทำให้รายการนัดวันศุกร์ที่ห้ากันยายนนี้เป็นรายการอีกนัดหนึ่งครับที่น่าดูมาก
ก็มีคู่แปลกหลายคู่ครับที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ครับน่าสนใจโดยเฉพาะ
ต่างศึกต่างสาย
อย่างคู่ของซูเปอร์แบงก์กับทักษิณเล็กเนี่ยถือว่าน่าดูมากนะครับแล้วก็ยังมีวันฉลองกับไทยสิริที่ไม่เคยเจอกันแน่นอน
แล้วก็คู่ในฝันเลยครับ พันพยัคฆ์กับพระจันทร์ฉาย คู่นี้นี่
ถือเป็นคู่แปลกครับคู่นี้
แฟนมวยมองไม่ออกแน่ครับ
เพราะว่ายังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ส่วนสะเก็ดดาวคนนี้ครับก็จะเจอกับปกรณ์อีกครั้งหนึ่ง ยอดพนมรุ้งนี่ก็ไล่ต่อยไปเรื่อยครับดูฟอร์มวันนั้นของสะเก็ดดาวครับ ช่วงนี้ส่วนใหญ่สะเก็ดดาวก็ต่อยแต่ศึกใหญ่เลยครับเพราะว่าร่างกายแกก็กรอบไปเยอะเลยครับอายุอานาม โอ้โหแต่บวกศอกลูกนี้สะเทือนครับน่าจะถีบดูจริงๆครับสะเก็ดดาว ทำเอายอดพนมรุ้งไม่ไล่แล้วครับพอดีกว่าครับไปไล่แล้วโดนบวกหมัดมาแล้วนี่ครับสะเก็ดดาวเหมือนโมโหครับดูครับ แหมเหมือนจะโมโหครับโดนต่อยปากต่อยจมูกแตกหมดเลยครับ แล้วจบเกมก็มาขอโทษขอโพยกันครับเจ็บตัวเยอะครับสำหรับเจ้าป๊อกยอดพนมรุ้งครับ แหมแกยังไว้ลายครับสะเก็ดดาวช่วงท้ายครับ
นี่ครับ
สุดท้ายกรรมการก็ชูมือให้กับสะเก็ดดาวเพชรพญาไทครับชนะคะแนนยอดพนมรุ้งจิตรเมืองนนท์ไปครับ
ครับวันนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับผมออสเคโอกับคุณฮอกต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ